สวัสดีครับ กลับมาพบกับฮิมนะครับในช่อง Oxygen Sound นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมีสินค้ามาใหม่เป็นตัว กล้องบันทึกนะครับ เป็นของทางแบรนด์ Blaupunkt ซึ่งเป็นแบรนด์แบรนด์เยอรมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น BP แปดจุดสอง เอ นะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกทั้งหน้าหลัง แล้วก็เป็น ความชัดเนี่ยขนาด ทู เค ด้วยนะครับ ส่วนทองทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะบอกสเปคมาทั้งหมดนะครับ สามารถจะมี Parking Mode ได้นะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของ เอส ดี card นะครับ ได้ถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ซึ่งมันเป็น Micro เอส ดี นะครับ แล้วก็ สามารถวนลูปนะครับ บันทึกวนไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ แล้วก็มาลองดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง แกะกล่องมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องนะครับ อันนี้ผมมีการแกะในส่วนของปิดหน้าเลนส์มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ กล้องหน้านะครับ จะเป็นตัวกาวมานะครับ เป็นกาวสองหน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารายละเอียดอย่างอื่นมีไหมนะครับ มีคู่มือนะครับ อยู่ทางด้านล่างอันนี้ นะครับ อันนี้คือโฟม แล้วก็ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวกล้อง นะครับ เป็นแบบนี้ ในกล่องนี้ผมไม่เห็นฟิล์มนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับ เป็นปลั๊ก ชุดปลั๊กอันนี้จะเป็นที่เป็น parking mode ได้นะครับ ก็มีไฟ เอ ซี นะครับ แล้วก็ไฟตรง แล้วก็หัวเป็น ยู เอส บี ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะก็จะเป็นกราว แบบนี้นะครับ แล้วก็มีชุดปลั๊กของปลั๊กกล้องหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาต่อกันดูนะครับ ว่าพอต่อออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเริ่มต้นจากการต่อเสียบปลั๊ก ปลั๊กนะครับของทางกล้องหลังเนี่ยก็จะมีเขี้ยวนะครับ หมุนนะครับ ให้มันตรงเขี้ยวกันนะครับ แล้วเราก็ดันเสียบได้เลยนะครับ ตัวปลั๊กกล้องจะเป็นปลั๊กแบบสี่พินนะครับ แล้วเราก็เสียบไปที่ตัวกล้อง จะมีช่องใส่ เอส ดี card อยู่ทางด้านข้างนี้นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่เนาะ แต่เรามาดูความชัดของตัวกล้องกันนะครับ นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นกล้องที่ให้ความชัดค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็กล้องหลัง control ทุกอย่างจากปุ่มเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหลัง เรามาเปิดตัวกล้องหลังผมยังไม่ได้แกะฟิล์มเนาะ นะครับ กดทีนึงก็จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลัง นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวันที่เวลานะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวชื่อรุ่น แล้วก็ password นะครับ ค้นหา Wi-Fi สามารถ Connect แล้วก็โหลดแอปได้นะครับ ในส่วนของการใช้งานก็ใช้เป็นแอปของทาง Blaupunkt เลยนะครับ เรียกได้ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหลังนะครับ อย่างนี้ ดีไซน์สวยงามครับนะครับ มาดูมีความหรูหรา แล้วก็บันทึกได้ทั้งเสียงตั้งค่าทุกอย่างอยู่ที่แอปพลิเคชันนะครับสำหรับท่านใดนะครับ สนใจในส่วนของตัวกล้องบันทึกต่างๆนะครับ จะเอามานำเสนอให้อีกในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ